ขอบคุณครับ จบแล้วนะครับสำหรับบทเพลงสอนพระรามครับ อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ ยังไงนะครับ รักน้องพร รักน้องพรเหรอฮะ ได้จ้า อะไรครับน้องว่าไงครับ หนูอยากขึ้นไปนี่รอบที่สองแล้วนะใครได้พาน้องขึ้นมาหน่อย นะ รักน้องพรใช่ไหม อ่ะอยากฟังกันไหมครับ รักน้องพรอ่ะขอมือหน่อยใครอยากฟัง ด้านหน้านะด้านหลังว่าไงครับด้านหลังก็อยากฟังนะ จัดให้ตามคำขอจ้ะ รักน้องพรครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใครอยากฟังนะครับผมร้องพร้อมกันร้องช่วยกันนะจ๊ะ โอ้ ละนะ น้องพร พรจ้า พรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมาอาศัย อย่าได้ตัดรอน หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมู ไปฝากแม่พ่อ พ่อท่านดุหรือเปล่าชอบทานเหล้าไหมเอ่ยหากชอบโลกเอ่ยจะหิ้วไปฝากท่านสักแกลอน จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนไม้ใหม่ สร้อยแหวนกำไล ไปฝากน้องพ่อ พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่า อย่าให้ไปเฝ้าต้องอดข้าวละน้องพ่อ โอ้ ละเนอ น้องพ่อ อ่ะ เอาใจกันหน่อย ใจ เอ้ยใจไม่รู้เป็นไง อยากไปแต่บ้านพรขอบคุณครับพี่อยาก ไป นอนที่บ้านของพรทุกคืนทุกคืนขอบคุณครับ แม้ไม่กอดเนื้ออุ่น ถ้ามีบุญได้แอม จะหอมสองแก้มทุกคืนทุกคืนขอบคุณครับ ที่จะปรนนิบัติยอมเป็นทาสรักเจ้า ทุกคำทุกเช้าจะช่วยหุงข้าวผ้าเปื้อนขอบคุณครับ ทางนี้ว่าไงฮะ พี่ทำนาก็เก่งแถมร้องเพลงก็เป็นอากาศเย็นๆจะร้องกล่อมพรสักคืน พี่มาออดอ้อน งอนเมตตาเธอเจ้าสงสารเธอสาวขอนอนชมดาวสักคืน โอ้ ละนะ น้องพอ ขอบคุณครับ ถูกใจกันไหมครับ ด้านหน้าถูกใจด้านหลังอ๋อมาแล้วตัวเล็ก หนูมีอะไรลูก หนูขึ้นมาหนูจะเอาอะไรลูก หรือหนูอยากขึ้นมาเฉย ร้องเพลงให้พี่ฟังสักเพลงก่อนเลย ร้องไหม อ้าว อ้าวขึ้นมาแล้วก็ไป นะฮะเด็กสมัยนี้นะครับผม นะ ยังไงครับ จ๋า ขอบคุณครับดอกไม้ใช่ไหมอะไรนะฮะ อุ้ยมีช่องเงินให้ด้วย เพลงยิ่งยง อยากได้เพลงยิ่งยง เพลงอะไรครับ อ่ะนึกให้ออกก่อนนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับช่องเงินนะฮะ ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณมากๆแม่นี่เขียนว่าจากแม่ตุ๊กลำปางนะน่ารักมากๆคนนี้นะฮะอุ้ยมาไกลถึงลำปางเลยนะอ้าวมาแล้วหนูว่าไง ยังไงอะเรา
ไม่ใช่ลูกพ่อ
ยังไงนะฮะ
ไม่ใช่ลูกพ่อ
แล้วหนูลูกใครอะลูกอ้าว ลูกพี่ซันเอาเหรอ ลูกพี่ซันเหรอเนี่ย อยากเห็นหน้าแม่พี่ซันจังเลย แม่ เอาเพลงอะไรนะ ข่าวข่าวเงียบหายไปตั้งหลายปี เพลงยิ่งยง พระรองร้องไห้ นางเอกนางนางหนึ่งนาง สวยลาวัน อะไรต่อนะ นะ อ่าพอนะอุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรเนี่ยหนูเนาะอ่ะ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปกับแม่ด้วยได้จ้ะ อ่ามาหนึ่งสองสามแชะ ขอบคุณครับ อ่า อะไรนะฮะ แม่จะเต้น เดี๋ยวจัดให้ครับอุ้ยขอบคุณครับ ทักทายกันดีกว่าตอนนี้ทุกคนยังอยู่กันหรือเปล่านะฮะ อันไหนขอเสียงว่าพี่ซันหน่อยครับ อยู่มุมนู้นนะขอบคุณครับ ขอเสียงชาวประจวบหน่อยครับ ใครอยู่ประจวบครับผม อยู่ทุกที่อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณนะครับแม่ขอเสียงบ้านรักน้องลีโอหน่อยครับ น่ารักจริงเชียว อ่ะในเมื่อทุกคนอยากเต้นอยากสนุกจัดให้ครับกับบทเพลงนี้ครับ ขอเพลงอีก อะไรนะฮะ ให้เคอรี่มาส่งได้บอโอ้โห เออ เป็นตาหักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บอทั้งเสื้อใส่นออีหออีหยัง ส่งถึงบ้านแล้วนะแม่ ครับประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ อยากตามไปบ้าน บ้านผมอยู่ปทุมนะแม่ตามไปไหวหรือเปล่าอ๋อเพลง แม่ เอ่อ สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านอันนี้อะไรฮะ จับมืออีกแล้วเหรอครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอ้า น้องชายมาอีกแล้ว ครั้งนี้หนูจะเอาอะไรอีกล่ะพี่ซันอยู่ไหนมาดูลูกแล้ว ยังไงนะหนูอายืนเต้นกับพี่ก็ได้มาอ่ะเพลงต่อไปมาเลยฮะ ไหนเต้นให้พี่ดูสิ เพลงนี้ครับอ่ะไปแล้ว หวังว่าทุกท่านจะถูกใจนะครับกับบทเพลงนี้นะครับผม น้องทำเมินหลอกให้เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจ ว่างจริงๆ วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา มีเวลาให้พี่ปีไหน จะมีเวลาให้พี่ปีไหน เชื่อ ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ขอท่าทองซาวโอ้โห ร้อยหนึ่งลูก พี่ลองไปฟัง ท่าทองซาว เจ้าลิงเสียงเด็กวัด ไปแค่นี้แหละฮะ <laughs> อะไรนะครับขอถ่ายรูปได้จ้ะ อ่า หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับเร็วน่ารักขอบคุณครับ ติดตามสองร้อยสมัยเลยน่ารักมาก อะไรนะครับ อ่าถ่ายรูปด้วยมานะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แหมวันนี้รู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มาที่นี่นะครับ นะครับ จ้าจ้าจ้า อะไรนะครับ โทรทัศน์ยังดูอยู่เลยโอ้โห ช่องอะไรครับ ยี่สิบสามแสดงว่าดูจริงนะรายการอะไรครับ อ้าวมีคิดอ่ะ ไมค์หมดหนี้โอ้แม่ดูทุกวันเลยโอ้ดีใจขอบคุณมากๆนะครับ ได้จ้า เดี๋ยวลงไปข้างเวทีนะจ๊ะ อ่ะ เพลงต่อไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับต่อไปเราจะพาทุกคนไปนั่งมอไซค์กันเหนื่อยกันหรือยังฮะ ใครยังไม่เหนื่อยขอเสียงหน่อยฮะ โอ้โห งั้นต่อไปต้องพกความสนุกมาแบบเป็นคู่แล้วกันนะ ต่อไป เพลงจันเหรอฮะจันไหนครับ อะไรนะฮะ จันเอ๋ยจันในลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม จันนี้ใช่ไหมฮะ โอ้ยขอบคุณครับอุ้ย วิโอ้ยขอบคุณครับใจปั้มนะแม่โอ้ยน่ารักมากเฮงๆรวยๆนะครับ อ่าอ่ะช่วงนี้นะครับผม เชิญพี่ชายมาร้องเพลงร่วมกันนะวันนี้ ช่วงนี้ครับสนุกแบบแพ็คคู่แน่นอน
สวัสดีครั้งครับ
อ่า
เราไปที่ไหนเรามีเพลงคู่ฝาก
เอา
ทุกท่านแน่นอนครับ ติดใจรถแห่นะฮะเอางานหน้าสิใส่ชุดแบบรถแห่มา เอางานนี้นะฮะ มาโถเดี๋ยวร้องสดให้ แหม ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่หน้าเวทีเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คุณพ่อถ้าคอนเสิร์ตจบนี่คุณพ่อกลับบ้านยังไงอ่ะ คุณพ่อกลับบ้านยังไง กลับได้ใช่ไหมคนแถวนี้ อ๋อ โอเคเลยนี่หลานมาตามแล้ว อ่า อ๋อ ลูกชายเหรอใครล่ะ ใครพ่อมันใครเนี่ย อ๋อแต่น่ารักมากเลยไม่รู้ไปไหนแล้วเดี๋ยวขึ้นมาเล่นด้วยกัน เพลงคู่เพลงนี้ครับเอามาฝากพี่น้องทุกๆท่านวันนี้ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ ไม่เหนื่อยถ้ามีสิบงานตามได้ไหม สิบงานนี้ไปได้ไหม เอาทีน่าจะดูที่ตารางยุงข้าวเลยครับ เดี๋ยวเพลงคู่เพลงนี้นะครับเชื่อว่าเป็นเพลงหวานๆไว้กับทุกคนวันนี้เพราะว่าทุกคน หวานมากมาหน้าเวทีนะครับมดแทบจะขึ้นเลย นะฮะ เพลงนี้เลยครับ
อ่ะเมื่อกี้ลูกใคร
ใช่ใครลูกลูกใคร ลูกผมเหรอ
ใช่ทุกคนบอกว่าเป็นลูกพี่ซัน
บอกลูกพี่
ใช่
พี่เมียพี่มาเพราะวันเนี้ย ปะโถทั้งลูกชายเขานี่หล่อเหมือนพ่อเลย
นี่ ใช่นะ
หล่อเหมือนพ่อเลยนะครับ
อ่า
เพลงช้าๆหวานๆมอบกับทุกท่านแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
เราต้องมีเพลงสนุกๆทิ้งทวนก่อนที่จะลาจากทุกท่านแต่ทุกท่านยังติดตามน้องลีโอได้
ได้ครับ
ช่องเวิร์กพอยต์แม่หมดนี่น้องซันได้ช่องเวิร์กพอยต์เหมือนกันครับเดี๋ยวมีละครมีหลากหลายรายการแล้วก็ผลงานพวกเราสองคนและศิลปินยุงข้าวด้วยนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับพวกเราด้วยนะครับเพลงนี้เลยน้องลีโอ สามสิบไหม
สามสิบ
จริงๆเขาอยากติดใจรถแห่
โอ้โหติดใจรถแห่
เนี่ย เดี๋ยวเราเซฟข้อมูลไว้บอกทีมงานครั้งหน้าติดใจรถแห่ อะไรนะ ตอนนี้ติดใจนักร้องก่อนครั้งหน้าค่อยติดใจรถแห่ นี่โอโออันนี้สุดยอดเลยนะงานหน้าดูแล้วก็ต้องเจอ
ได้ไหมนะ อ่ะลูกวิซันมาอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
อ่ะ ยังไงครับ กินไหม
เห็นไหม
อุ้ย
แม่
น้องใจดีชวนเรากินด้วย
ชื่ออะไรนะ
น้องน้องชวนเรากินด้วย
อ๋อคิดว่าชื่อน้องใจดีน่ารักเหลือเกิน
ชื่ออะไรครับ ฮัลโหลอยู่กับพี่หรือเปล่า
ฮะ
เฮ้ย <laughs>
หนูมาดิลูกหนูหนูนี่แป๊บหนึ่งเร็วหนึ่งลูก หนูมานี่แป๊บหนึ่งลูกเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเดี๋ยวพูดใส่ไมค์พี่นี่มาพูดใส่นี่ อะไรนะ
หนูตายแล้ว
อ๋อ นะครับ โอเคทุกคนได้ยินเหมือนกันเนาะ ทุกคน ครับเอามาครับสามสิบถึงแจ๋วดีกว่าฮะ
อ่ะ
มา
โอ้ยขอบคุณครับ
ตันน้องลีโอ นะครับแล้วก็ตอนนี้มีเซอร์ไพรส์คุณแม่นะครับนะที่ได้สนับสนุนนะครับน้องทั้งสองนะครับมาในค่ำคืนนี้นะครับอยากจะมีอังเปามอบให้ด้วยนะครับเชิญครับ
ครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
พี่ศรีสุดาอยู่ด้านไหนเอ่ยแม่ศรีสุดาครับผมนะเชิญครับเชิญขึ้นบนเวทีเลยนะครับนะครับวันนี้สนุกสนานกันเป็นไงครับสนุกไหมครับ สนุกมากๆเลยนะครับนะที่นี่มีอะไรของฝากครับ
ขอบคุณครับ
นะ มีแต่ให้น้องลีโอครับ นะครับ และน้องไมโลไม่มีบ้างเลยครับ <laughs> นะรอตั้งแต่เย็นเก้าอี้ก็ยกให้นั่งดูดินะไหนบอกว่าใจดี <laughs> นะครับนะต้องขอขอบคุณนะ เอฟ ซี นะครับน้องทั้งสองด้วยนะครับวันนี้นะครับที่นะได้เดินทางนะมาร่วมแสดงสร้างความบันเทิงให้กับนะพี่น้องที่มาเที่ยวงานปิดทองของพระหลวงพ่อองค์ดำนะครับพระพุทธพิทักษ์ราชเปรีมาแล้วครับนะนะโอ้โหขนมเต็มเลยแล้วคนนี้นี่เด็กที่ไหนเนี่ยโอ้โหเชิญครับคุณแม่ศรีสุดาครับอยู่ด้านไหนเอ่ยอ่านะครับที่จะนะมามอบอังเปาให้กับน้องทั้งสองนะเชิญขึ้นบนเวทีได้ครับขึ้นหน่อยนะคุณแม่ครับนี่ถ้าไม่มีคนนี้ครับนะคงไม่มีงานในค่ำคืนนี้นะครับนะเชิญครับเชิญขึ้นบนเวทีหน่อยครับนะคนนี้ที่รักน้องนะครับนะแล้วก็คุยให้ฟัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับแล้วคุยให้ฟังอยู่เสมอนะครับน้องเป็นเด็กดีน้องน้องเพลงเพราะน้องน่ารักนะครับวันนี้ความสุขนะของนะแม่ๆนะครับก็อยู่ที่น้องๆทั้งสองนะเป็นกำลังใจให้ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับได้ดูไมค์บทนี้ดูไมค์ทองคำนะครับวันนี้ได้เจอตัวจริงเสียงจริงนะครับจากที่ติดตามมาในช่อง Facebook ต่างๆนะครับนะเชิญครับคุณแม่ศรีสุดาเชิญข้างบนเลยครับ
ครับ
เชิญ อ๋อเอาให้เป่าคุยก่อนเอาคุณแม่บอกว่าถ้าจะรับอังเปาขอให้เป่าคุยก่อนน้องลีโอครับคุณแม่นะครับเอามีคุยให้ก็บอกอยากให้ได้เสียงลิเกสักนิดเป่าคุยสักหน่อยแถมสักหน่อย
ขอบคุณครับ ฮะ อย่าให้เป่าคุยเลยครับ
อ่าคุณแม่คุณแม่ไม่ให้อังเปานี่มีมีเตรียมให้ด้วย
มีเตรียมให้ด้วย
อ่ามีเตรียมให้ด้วยครับผม
ไม่เดี๋ยวพี่ถือไม้ให้พี่ถือไม้ให้
อ่าลองดูครับว่าบอกมีความหลากหลายความสามารถจริงๆครับสำหรับน้องลีโอนะ
อ๋อขอบคุณครับ
แล้วก็ที่ทราบข่าวครับน้อง
เป่าเพลงอะไรฮะ
เพลงไหนครับคุณแม่เพลงไหนครับ เพลงอะไรก็ได้มันมีไหมเพลงนี้ครับ
เพลงอะไรก็ได้
<laughs> มีเอามีเลยครับ
เสียงคุยเรียกนาง
มันมีด้วยครับเพลงอะไรก็ได้
เสียงคุยเรียกนางได้ไหม
อ๋อจะให้อะไรก็ได้ โอ้โหอ่ะลองลอง
ความสามารถล้นเหลือเด็กคนนี้นะครับ
นะครับอื
มัน
ม เอาโอ้
อันนั้นลงคาถา
เล่นมากเล่นมากอ๋อลงคาถาก่อน
แม่คิดว่าดูคุณพันสาม
โอ้โหเล่น
มา ต้องต้องเรียก ยัง
ยังไม่ได้เป่า
แม่ติดตลกนะพี่เนี่ย มา
โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องหน่อย
โอ้โห แหมหวานสดชื่นนะครับแล้วน้องซันนะครับได้ข่าวว่ามีคณะลิเกที่บ้านเดี๋ยวสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งคุณแม่ต้องการฟังไหมครับต้องการโอ้สักนิดสักนิดครับผม
อะไรฮะ ตกใจช่วยให้เป่าคุย ตกใจนะฮะ มา คนละท่อนนะเอากลอนเดียวกลอนเมื่อวานเลยน้องจะได้คล่องปากด้วย
อ่ะ ได้เลยฮะ
พี่ร้องก่อนแล้วก็น้องร้อง
ได้ครับ
คำเดียวเลย ให้เป็น เศรษฐี มียศถา นะผู้ชม นันนะ เวที ร้องเหมือนกันเลยก่อนเดียวกัน
ให้เป็นเศรษฐี มียศถา นะผู้ชมด้านหน้าเวที
หัวไวมากนะครับ
โอ้ นะครับโอ้ขอเสียงตบมือนะครับดูป้าจุกนั่งอยู่ตรงนู้นน้ำหมากกระชอกป้าโอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอขอเรียนเชิญครับทีนี้อังเปาได้หรือยังอยู่ที่ไหนครับ <laughs> นี่คุณแม่ผู้ใจดีเชิญครับที่จะขึ้นมอบนะเดี๋ยวนะครับให้กับน้องทั้งสองด้วยนะครับถ้าไม่มีคนนี้ขอเสียงตบมือนะครับป้าศรีสุดาหรือคุณแม่ศรีสุดานะครับที่เป็นตัวตั้งตัวดีนะครับที่นำน้องทั้งสองนะครับมาแสดงในค่ำคืนนี้
อันนี้ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ เดี๋ยวอ่านนะครับเดี๋ยวเขา โอเคครับ อ่ะ มีไหมครับ อ๋อมีด้วยครับโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณครับรอมาตั้งแต่หัว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณน้องทั้งสองขอเสียงตบมืออะไรอีกครั้งหนึ่งครับนะครับศิลปิน
ขอบคุณครับ
เซลเซลฟี่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
เออแม่แม่ทุกคนครับ
อาเชิญ
เดี๋ยวเราเซลฟี่กันสักหน่อยนะครับ กล้องนี้เป็นหลักครับ
อ่ะ
อาเชิญครับเชิญ
ให้เป็นที่ระทึกนะครับ
ระลึกครับ
อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยนะครับขออนุญาตร่วมด้วย
ขยับใกล้ๆกันนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
สนุกสนาน
ปรบมือให้กับตัวเอังสักครั้งครับ
บ ขอบคุณทุกคนมากครับผม
โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะปีหน้าฟ้าใหม่นะครับเดี๋ยวรอให้ถูกหวยก่อนเดี๋ยวจะเชิญน้องทั้งสองนะครับมา
ครับครับ โอเคครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
มาสนุกสนานกันต่อ
ครับเราสองคนสวัสดีทุกคนแบบนี้นะครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ความสนุกสนานนะครับความมันเรายังมีอย่างต่อนะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ